คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซ่อนผู้ติดตาม หรือว่าปิดผู้ติดตามในหน้า Facebook โปรไฟล์ของเรากันนะคะ ปกติแล้วถ้าคนอื่นนะคะที่เข้ามาส่องในหน้าโปรไฟล์ของเรา ถ้าเราได้มีการเปิดผู้ติดตามไว้แบบนี้ เขาก็จะเห็นจำนวนผู้ติดตามรวมถึงสามารถที่จะคลิกดูผู้ติดตามของเราในส่วนตรงนี้ได้ ก็จะเห็นว่ามีใครมั่งที่เป็นผู้ติดตามของเรากันนะคะ เดี๋ยวย้อนออกไปค่ะ หากว่าเราต้องการความเป็นส่วนตัว ไม่ต้องการให้ใครก็ตามค่ะ เข้ามาส่องหน้าโปรไฟล์ของเรา เราเห็นจำนวนผู้ติดตาม รวมถึงคนที่ติดตามเรา เราสามารถที่จะปิดผู้ติดตาม แล้วก็จำนวนผู้ติดตามได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยค่ะ อย่างแรกเข้ามาที่แอป Facebook ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักให้เรามาที่ขีดสามขีดด้านมุมขวาบนตรงนี้ค่ะ ในส่วนนี้ให้เราเลื่อนลงมา มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ต่อมาให้เรามาเลือกที่การตั้งค่า หน้าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวให้เราเลื่อนลงมา เราจะเห็นกลุ่มเป้าหมายและการแสดงผล ให้เรามาเลือกในส่วนตรงนี้ค่ะ ผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะ ในหน้านี้ให้เราเลื่อนลงมานะคะ เราจะเห็นในส่วนตรงแถบตรงนี้ใครที่ดูผู้ติดตามของคุณบนไทม์ไลน์ของคุณได้บ้าง ก็จะมีสาธารณะเพื่อนเฉพาะฉัน ตรงนี้เราก็สามารถที่จะมาเลือกได้ว่า เราต้องการที่จะให้ใครบ้างที่เห็นผู้ติดตามของเรา อาจจะจำกัดเฉพาะเพื่อน หรือว่าไม่ต้องการให้ใครก็ตามมาหาเห็นผู้ติดตามบนไทม์ไลน์ของเรา ก็ให้เรามาเลือกตามความเป็นส่วนตัวได้เลยอ่ะของปุ้ยจะเลือกเป็นเฉพาะฉันนะคะ ก็คือไม่ให้ไม่ให้ใครก็ตามมาหาเห็นผู้ติดตามของเรา จะเห็นว่าตอนนี้ระบบได้อัปเดตการตั้งค่าของเราแล้ว ต่อมาให้เราย้อนออกไปนะคะ ย้อนออกไปที่หน้าหลักเลยค่ะ เมื่อกลับมาที่หน้าหลักให้เรามาที่รูปโปรไฟล์ของเรา ให้เลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็มาเลือกที่แก้ไขรายละเอียดสาธารณะ ต่อมาให้เลื่อนลงมานะคะ เราจะเห็นรายละเอียดในส่วนตรงนี้ จะมีผู้ติดตามใช่ไหมคะ ต่อมาให้มาเลือกที่แก้ไข แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาค่ะ เลื่อนลงมาล่างสุดจะเห็นผู้ติดตาม เราติ๊กอยู่ให้เราติ๊กเครื่องหมายตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็จะขึ้นว่าจะไม่ปรากฏในข้อมูลแนะนำตัวแต่ยังคงปรากฏต่อสาธารณะให้เราเลือกบันทึกค่ะ ย้อนออกไปนะคะ ให้เรา refresh รอบหนึ่ง เราจะเห็นว่าในส่วนตรงนี้หายไปแล้วใช่ไหมคะ เราสามารถมาดูในมุมมองคนอื่นได้ ก็คือมาที่จุดสามจุดตรงนี้ แล้วก็มาที่ดูในมุมมองของ คนอื่นที่เข้ามาดูเนื้อหาในโปรไฟล์ของเรา เขาก็จะไม่เห็นจำนวนผู้ติดตาม ตามที่เราได้ปิดหรือว่าซ่อนผู้ติดตามเราไว้นะคะ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะซ่อนจำนวนผู้ติดตามรวมถึงผู้ติดตามของเราได้แล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับ ไอ ที น่ารู้ต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ